สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่ยืดเยื้อมา 3 เดือน ยังไม่มีแนวโน้มจะจบลงง่ายๆนะครับแม้ว่ากองทัพรัสเซียจะเผชิญกับแรงต่อต้านอย่างหนักก็ตาม ทางกองทัพรัสเซียก็สับเปลี่ยนกำลังพลใหม่ เน้นการยกระดับโจมตีภาคตะวันออกของยูเครนมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา นอกจากนี้ก็ยังขัดขวางการจัดส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ที่สหรัฐและพันธมิตรในยุโรปส่งมอบให้ยูเครนใช้ป้องกันตัวจากรัสเซียด้วยครับ ไฟที่ลุกไหม้อาคารหลายหลังในเมืองโอเดสซาทางภาคใต้ของยูเครนเกิดขึ้นหลังจากรัสเซียเปิดฉากยิงขีปนาวุธโจมตีหลายพื้นที่นะครับทางกระทรวงกลาโหมรัสเซียอ้างว่าพิกัดเป้าหมายการโจมตีในครั้งนี้เป็นสถานที่เก็บอากาศยานไร้คนขับและเสบียงอาวุธจากสหรัฐและพันธมิตรในยุโรป แต่กองทัพยูเครนระบุว่าการโจมตีได้สร้างความเสียหายให้ห้างสรรพสินค้าและคลังเก็บสินค้าทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย1คน หน่วยงานคลังสมองของยูเครนยืนยันว่ารัสเซียได้ใช้ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงที่มีความแม่นยำสูงในการโจมตีเมืองโอเดสซาแม้ว่าเจ้าหน้าที่อาวุโสจากกระทรวงกลาโหมสหรัฐจะยังไม่พบหลักฐานที่ชี้ชัดเกี่ยวกับการใช้ขีปนาวุธรุ่นนี้ นอกจากนี้ก็ยังไม่เชื่อว่ารัสเซียมีศักยภาพมากพอในการยิงขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงเพื่อโจมตีเมืองท่าแห่งนี้ได้ ขณะที่ความพยายามของกองทัพยูเครนในการต้านทานกองทัพรัสเซียและยึดคืนพื้นที่บางส่วนไว้ได้ก็ทำให้การสู้รบยังไม่มีแนวโน้มจะยุติลงในเร็ววันนี้ครับ มีความคิดเห็นจากผู้อำนวยการข่าวกรองแห่งชาติสหรัฐที่ให้การต่อสวสหรัฐนะครับระบุว่าผู้นำรัสเซียเตรียมทำสงครามที่ยืดเยื้อในยูเครนและตั้งเป้ายึดพื้นที่อื่นๆนอกเหนือไปจากภูมิภาคดอนบาสด้วยครับ
We assess President Putin is preparing for a prolonged conflict in Ukraine, during which he still intends to achieve goals beyond the Donbass. We assess that Putin's strategic goals have probably not changed, suggesting he regards the decision in late March to refocus Russian forces on the Donbass as only a temporary shift to regain the initiative after the Russian military's failure to capture Kyiv.
ถ้าถอดนัยยะจากคำให้การของผู้อำนวยการหน่วยข่าวกรองแห่งชาติสหรัฐการครอบครองพื้นที่ชายฝั่งทะเลดำน่าจะเป็นเป้าหมายของรัสเซียและเมืองโอเดสซาก็ถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในแผนที่นี้นะครับถ้าเมืองโอเดสซาตกอยู่ภายใต้การยึดครองของรัสเซียก็จะทำให้ยูเครนไม่เหลือทางออกสู่ทะเลดำอีกต่อไปในขณะที่รัสเซียสามารถสร้างเส้นทางเชื่อมต่อไปยังภูมิภาคทรานนิสเตรียทางตะวันออกของมอลโดวาได้ด้วย ปัญหาสำคัญของรัสเซียก็คือเป้าหมายของผู้นำไม่ได้สอดคล้องกับขีดความสามารถทางการทหารของประเทศครับเพราะฉะนั้นผู้นำรัสเซียอาจจะหันมาประกาศกฎอัยการศึกเพื่อระดมสรรพกำลังจำเป็นในการบุกยึดพื้นที่ตามเป้าหมายให้ได้ไม่เช่นนั้นปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียก็อาจจะเผชิญภาวะชะงักงันสักระยะส่งผลให้การรบไม่มีความคืบหน้าด้วยครับ และสำหรับแนวโน้มในการนำอาวุธนิวเคลียร์มาใช้ในสงครามครั้งนี้หน่วยข่าวกรองแห่งชาติสหรัฐยังไม่พบสัญญาณใดๆนะครับมีการประเมินว่าผู้นำรัสเซียน่าจะมีคำสั่งให้ใช้อาวุธนิวเคลียร์หรือแม้กระทั่งอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธศาสตร์เมื่อรู้สึกว่าเกิดภัยคุกคามต่อประเทศเท่านั้นการประเมินจากหน่วยข่าวกรองแห่งชาติสหรัฐมันสอดคล้องกับสุนทรพจน์ของปูตินในพิธีการฉลองวันแห่งชัยชนะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับผู้นำรัสเซียส่งสัญญาณในการเดินหน้าปฏิบัติการทางทหารต่อไปแม้ว่าจะไม่ได้ประกาศสงครามอย่างเป็นทางการตามที่ชาติตะวันตกคาดการเอาไว้ก่อนหน้านี้ครับ
В открытую шла подготовка к очередной карательной операции на Донбассе, к вторжению на наши исторические земли, включая Крым. В Киеве заявляли о возможном приобретении ядерного оружия. Блок НАТО начал активное военное освоение прилегающих к нам территорий. Таким образом, планомерно создавалась абсолютно неприемлемая для нас угроза, причем непосредственно у наших границ.